สวัสดีค่ะ มาพบกับก๊อฟนะคะกับช่อง Hello I'm from Prison สวัสดีนี่มาจากคุก ว่าฉันมีท่า <laughs> มีท่าแล้วนะคะ จริงๆ อ่ะ วันนี้ก็มาคุยกันสบายๆนะคะ เพราะว่าก็ดีใจด้วยนะคะกับหลายๆคนที่ได้ออกมาจากเรือนจำเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับญาติๆที่สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีหนึ่งแล้ว เออ ทีนี้มันก็จะยังมีคนที่ยังไม่สิ้นสุดการรอคอยนะ แล้วก็ยังมีความกระวนกระวายใจอยู่นะคะ เรื่องของการเลี้ยวเลี้ยวลดคดเขียวของคนที่อยู่ข้างในเรือนจำ โดยมีคำถามดังนี้ ในเรือนจำผู้ชายผู้หญิงเขาได้เจอกันได้คุยกันด้วยเหรอคะ พอดีมีนักโทษจากแดนหญิงส่งเค้กให้สามี โอ้ ฮอตอะไรอย่างนี้ อ่ะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อืม แดนชายกับแดนหญิงเนี่ยเขาได้เจอกันหรือเปล่า บางครั้งเขาก็ไม่ได้เจอกัน เออ แต่เขาก็ติดต่อกันได้ อ่ะ โอเค <laughs> มันมีกลอย่างนี้นะคะ มันมีกลแบบนี้ก็คือหนึ่ง โอเค ผู้ชายกับผู้หญิงนชกับนยหรือว่าขอยกับขอชเนี่ยจะได้เจอกันหรือเปล่า มันมีโอกาสได้เจอกันนะคะ คือทุกๆเขามีโอกาสได้เจอกันตอนไหน ตอนไปขึ้นศาล สมมุติว่าไปขึ้นศาล นั่งรถสวนกัน แบบว่าอยู่กรงใกล้ๆกัน อยู่ขังใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเขาก็ส่งสายตาส่งอะไรคุยกันได้ เออ ตอนผู้คุมไม่อยู่มันก็แอบคุยกันได้อะเนาะ ทีนี้เนี่ย แล้วคุยกันแล้วจะติดต่อกันยังไงต่อ ก็ติดต่อกัน โดยจดหมายนะคะ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละคนน่ะชื่ออะไร แต่ละคนน่ะชื่ออะไรเอ่ออยู่แดนไหน ยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยเขาก็มีการตะโกนให้ชื่อและแดนกัน นะคะ ให้ชื่อหรือว่าแดนกัน แล้วก็ก็แอบจำก็คือต้องใช้ความจำคือการคือการจะนอกใจอ่ะคุณ <laughs> คือมันก็ใช้ความจำเข้าใจปะก็จำชื่อไป จำชื่อไปจำนามสกุลไป แล้วก็ไปเขียนจดหมายหากันตอนตอนที่กลับไปถึงเรือนจำแล้ว ก็ส่งจดหมายหากันนะคะ หรือ สมมุติว่า ญาติเราไปเรือนจำแล้วเพื่อนของเอ่อ เพื่อนของเพื่อนของแฟนเราเพื่อนของญาติเราที่เป็นผู้ต้องขังด้วยกันเนี่ยไปเรือนจำ แล้วไอ้ญาติคนที่มาหรือว่าแบบ คนที่แบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะชี้ชี้ให้กันดูเออคนนั้นน่ะแบบเป็นคู่คดีกันอย่างสมมติว่าสองคนผัวเมียใช่ปะอย่างเพื่อน เพื่อนของเออเดี๋ยวแป๊บนึงพูดละงงเอาใหม่เอาใหม่นะ สมมติว่าเพื่อน ของผู้ต้องขังเนี่ยมีคู่คดีก็คือมีเมีย แล้วเขาก็มาด้วยกันใช่ปะก็คือเขาก็ต้องมาเจอกันที่ศาล แล้วอีกคนของเราเนี่ยดันไปเห็นเพื่อนของเมียเป็นคนที่สามแล้วนะเพื่อนของเมีย ที่มาด้วย ก็เลยฝากอีผัว ไปถามว่าเพื่อนเมียมึงคนเนี้ย ชื่ออะไรอยู่แดนไหน เออส่งมาให้ส่ง ส่งที่อยู่มาให้หน่อยได้ไหมซึ่งอีผัวของของเพื่อนเนี่ยค่ะผัวของเพื่อนเนี่ยก็จะถามเมีย ให้หรือบางทีถามผ่านทางจดหมายโน่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะส่งชื่อส่งที่อยู่ มาให้กันก็กลายเป็นคิวปิดกลายเป็นสื่อรักสื่อกลางใจอะไรกันไปนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็ประมาณนี้ ต่อมายังมีอีกยังมีอีกสมมุติถ้าไม่เจอกันที่ศาล และแบบไม่เคยเจอหน้ากันเลย มันก็มีค่ะมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนทางจดหมายหรือว่า หรือว่าเอ่อที่เรือนจำที่ก๊อฟเคยอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามิตรนะคะมิตรประมาณว่ามิตรภาพ มิตรซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันหมายความว่าอะไรอ่ะเออแต่ว่าเขาก็เรียกกันประมาณนี้ทีนี้เนี่ยค่ะอีมิตรเนี่ย <laughs> มันก็ จะ เป็นใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า random random อ่ะเออแบบแอบไปเจอชื่อคนนี้แล้วก็ส่งมา อืมหรือบางทีก็แบบเนี้ยก็คือแบบว่า เพื่อนของเอ่อแฟนของเพื่อนมาถามมาหาผู้หญิงให้หน่อยได้ไหมอยากคุยอยากอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือทุกๆคนก็จะแบบว่า อยากคุยก็จะให้คนที่อยู่ในเรือนจำด้วยกันเนี่ยติดต่อให้กับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขามีเมียอยู่แล้วหรือเขามีแฟนอยู่แล้วจากฝั่งโน้นก็จะ หาข้อมูลกันแล้วก็ส่งจดหมายคุยกันอืม ทีนี้เนี่ยมาตรการของเรือนจำเนี่ยนะคะเขาก็มีมาตรการป้องกันเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคต ก็คือเวลาที่แบบเจอมีมิตรมาแล้วก็มีเมียจริงๆมามิตรออกมามาเจอเมียจริงๆแล้วก็ตีกันหน้าเรือนจำคือเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้มีการรันรายชื่อจดหมายซึ่งการรันรายชื่อจดหมายเนี่ยมันเป็นการรันเพื่อป้องกันเอ่อเรื่องยาเสพติดเนาะเรื่องการขยายขบวนการยาเสพติดแล้วก็ป้องกันเรื่องของ เรื่องชู้สาว เออเหี้ยติดคุกแล้วมึงก็ยังมีเรื่องชู้สาว โอเค ทีนี้ พอ <laughs> พอเสร็จปุ๊บ ทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะให้เขียนรายชื่อเนาะว่าจะมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะต้องแบบอาจจะยากนิดนึงแต่ก็ไม่เกินความสามารถค่ะความรักความใคร่ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอืม ทีนี้เนี่ย ทำไม แล้วแล้วเขาเจอกันได้คุยกันได้ไหมบางเรือนจำเขาคุยกันได้นะคะบางเรือนจำเขาคุยกันได้อย่างเรือนจำที่เป็นเรือนจำหญิงในเรือนจำชายก็คืออยู่ในรั้วเดียวกันเลยแค่แยกตึกเฉยๆอันนี้เขาคุยกันได้เป็นปกติเขามีความรักกันได้เขาส่งเค้กให้กันได้ หรือข้ามเรือนจำก็คุยกันทางจดหมายส่งเค้กให้กันได้ส่งขนมให้กันได้ส่งจดหมายส่งการ์ดให้กันได้เป็นเรื่องปกตินะคะอืม ทีนี้ ก็ประมาณนี้นะคะเขาก็เจอกันได้เนาะเออเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอ่ะจะต้องคิดก็คือ ถ้ามันมีการนอกใจกันเกิดขึ้นแล้วแม้ว่าจะอยู่ในคุกก็ตามเนี่ย ตัวคุณเองนะคะมันยังจะรับเขากลับมาหรือเปล่าอืม นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องกลับไปคิดเอาเองเนาะ เออฉันก็ไม่สามารถที่จะไปยุใครได้เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นหมาบูบู เออ อันนี้มันแมวปะวะไม่หมาต้องทำไงอะ หมาต้องทำอย่างนี้เหรอ เออช่างมันเถอะอ่ะต่อทีนี้ต่อมานะคะ อืม สิ่งที่เราอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือเพราะอะไร ถึงมีการหาเพื่อนทางจดหมายถึงมีการคุยกันผ่านจดหมายถึงมีการคุยกับนักโทษหญิงคนอื่นทั้งทั้งที่เมียเนี่ย ก็ยังไปเยี่ยมตลอดเมียก็ไม่เคยส่งเสียให้ขาดหรือบางคนผู้ชายบางคนไปมีไปมีเมียเป็นกระเทยอยู่ข้างใน หรือผู้หญิงบางคนไปมีผัวเป็นทอมอยู่ข้างในไปเป็นเลสเบี้ยนอยู่ข้างในเพราะอะไร ฉันก็ไม่ได้ให้ขาดถูกไหมฉันก็ไปเยี่ยมตลอด เหตุผลของเรื่องนี้นะคะ หนึ่ง เป็นด้วยกมลสันดานคือหยุดไม่ได้ เขาอ่อนแอเขาขี้เหงาเขาอยู่คนเดียวไม่ได้เขาต้องมีใครสักคนหนึ่งมาพะเนาพะนอมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ข้างๆอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจพื้นฐานของของเขาเนาะเออมันมีคนมากมายในโลกนี้ที่มันอ่อนแอขนาดนั้นมันมันอ่อนแอขนาดว่าอยู่อยู่คนเดียวไม่ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ สอง ระยะเวลาติดคุกอ่ะ มันนาน สิบปียี่สิบปีเนี่ย คือเขาอ่ะก็เผื่อใจไว้แล้วคือ คือวันหนึ่งอ่ะคนไปเยี่ยมก็จะล้าก็จะเหนื่อยแล้วคนไปเยี่ยมอ่ะก็มีทางที่จะไปเจอคนอื่นได้มากกว่าเขาก็เลยอยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่จะคอยอยู่กับเขาอ่ะในระยะเวลาสิบปี ยี่สิบปีในคุกเนี่ย ไปด้วยกัน นะคะ คือมันก็จะเป็นเหมือนมิตรภาพที่ปะปนไปไปเรื่องเรื่องความใคร่เรื่องอะไรด้วยอันนี้เป็นเป็นก็แม่งช่องมาด้วยกันนะเนาะเออมันก็ เออมันชอบมาด้วยกันอ่ะอืม นะ อันนี้อีกเรื่องอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต่อมา อีกอย่างหนึ่งก็คือความกลัว ความกลัวค่ะ เขากลัว ว่า ออกมาแล้วอ่ะ จะไม่มีคนรอ ก็เลย ไปหาคนสำรองไว้ก่อนไง ใช่ล่ะ เออ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะคะก็คือเรื่องของการแสดงอำนาจ อย่างคุกชายเนี่ยถ้าหากว่าใครมีเอ่อ มีกระเทยมีเด็กๆมีหนุ่มหน้าอ่อนๆมาห้อมล้อมอะไรเงี้ยก็แปลว่าเป็นคนมีสีเป็นคนมีอำนาจเป็นคนมีเงินอะไรอย่างงี้นะคะเออแล้วก็หรือถ้าไม่มีอำนาจสมมติว่าอยู่กันเป็นคู่เนี่ยมันก็ได้ดูแลกันได้ช่วยเหลือกันได้ปกป้องกันเพราะว่าคนข้างนอกอะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้คนข้างนอกไม่สามารถจะไปต่อคิวซื้อข้าวไม่สามารถตักน้ำอาบไม่สามารถไม่สามารถดูแลได้เหมือนกับคนข้างในหรอก นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจเนาะว่าคนที่ต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากด้วยกันอะ มันคือสิ่งที่คนข้างนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปรับแทนได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องดูแลกันเองอืมประมาณนั้นมันก็คือการแสดงความ ความมีอำนาจด้วยแล้วก็ความการการปกป้องกันและกันด้วยนะคะเออ นั่นแหละอืมก็จะไม่ได้มีแค่ผู้ชายนะจริงๆก็ผู้หญิงผู้หญิงหลายๆคนที่มีสตังค์เนี่ยก็ก็เปย์ก็เปย์ทอมเปย์แมนอยู่ข้างในคุกอะไรอย่างนี้ไปเนอะ เออก็ประมาณนี้ แหละนะคะ เออส่วนการจะตัดสินใจว่าจะ ไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในในคลิปต่อไปก็ได้นะคะ อาจจะก็อาจจะไม่สามารถให้คำตอบได้เนาะแต่ว่าจะสามารถที่จะ บอกได้ว่า คือยกตัวอย่างหรือเล่าให้ฟังได้แหละว่า ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราเคยเห็นมานะคะ โอเควันนี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายวันนี้ฉันสดใส นะคะสวัสดีหน้าหนาวที่นี่หนาวมากเลย เออ บ๊ายบาย